สวัสดีค่ะ พบกับพบกับหวยฝันงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกเช่นเคยนะคะ ไปกันแบบเร็วๆรัวๆกันเลยเนาะ งวดนี้คนฝันเยอะมาก ฝันเกี่ยวกับรถทั้งนั้นเลย ฝันแรกนะคะ ฝันว่าขับรถตกเหว ทะเบียนสามสองห้า ฝันว่าขับรถชนพังยับเยินแปดศูนย์ศูนย์แปด ฝันว่าหัดขับรถถอยหลังแปดสามศูนย์สี่ ฝันว่ารถหายเก้าสองสองห้า ฝันว่ารถหายหกศูนย์สองห้า ฝันว่าแฟนขับรถชนตำรวจเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง ฝันว่ามีคนยื่นเลขให้หกสี่หก ฝันว่าถังแก๊สระเบิดแล้วก็จะขับรถออกแต่ขับไม่ทันนะไฟลุกนะคะ ทะเบียนสี่ขีดหกห้าสามสอง ฝันว่ารถเบรกไม่อยู่สี่แปดแปดแปด ฝันว่าขับรถชนจนหน้ายับตรงป้ายทะเบียนหนึ่งเก้าสี่หก ฝันว่ารถจมน้ำเจ็ดหกสองเจ็ด ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขาดสองท่อน สี่สามสี่สี่ ฝันว่าขับรถสี่เก้าหกเก้า ฝันว่ารถตกน้ำห้าแปดเก้าสอง ฝันว่ารถหายหาไม่เจอแปดเก้าสามห้า ฝันว่ารถหายหาไม่เจอห้าศูนย์เจ็ดเก้า ฝันว่ารถหายร้องไห้หนักมากสี่สามเจ็ดหก ฝันว่ามีคนเอารถไปขี่ชนหน้าพังหมด <coughs> หน้าพังหมดเลยหนึ่งศูนย์เก้าเก้า ฝันว่ารถลูกสาวตกคลองจมน้ำมิดหนึ่งห้าหกเก้า ฝันว่าซื้อรถใหม่ป้ายแดงสี่หนึ่งหนึ่ง ฝันว่ารถไฟไหม้เหลือแต่ซากและพายุก็พัดซ้ำไปอีกเก้าหนึ่งห้าเจ็ด ฝันว่ามีคนมาบอกเลขเจ็ดห้าห้าหกห้าหก ฝันว่ารถหายตามหาไปเจออยู่ในสระน้ำเก้าหกเจ็ดห้า ฝันว่ารถของลูกสาวลงน้ำหกหกหกแปด ฝันว่ารถหายหกศูนย์หนึ่งห้า ฝันว่ารถไหลไปกับน้ำเจ็ดสองสี่ ฝันว่ารถหายหาไม่เจอเจ็ดสองเก้าห้า ฝันว่าขับรถเฉียวสามศูนย์เจ็ดหนึ่ง ฝันว่ารถไหลถอยหลังไปชนรถคนอื่นห้าหกสี่ศูนย์ ฝันว่ารถไฟไหม้แปดสองสี่สี่สอง ฝันว่ารถหายห้าแปดสอง ฝันว่าเขามาขอซื้อทะเบียนรถสามคืนติดเจ็ดแปดเก้า ฝันว่ารถหายเก้าเก้าสี่สอง ฝันว่ารถหายสี่เก้าหกสี่ ฝันว่ารถตกน้ำแต่ลอยน้ำได้นะแปดหกสี่ศูนย์ ฝันว่าขับรถคนข้างบ้านชนกำแพงเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ ฝันว่ารถยางรั่วหกสี่สามสาม ฝันว่าแม่ชีเขียนเลขใส่มือให้นะเก้าสามเจ็ด ฝันว่าชายแก่ ถามจะเอาเลขไหมจะบอก เขาก็ตอบไปว่าเอา ชายแก่ก็บอกว่าสามสามแปดสาม ฝันว่าถามเด็กว่าเลขออกอะไรเด็กบอกหกหก ฝันว่ารถยนต์เจ็ดสี่สี่เจ็ดถอยมาชนมอเตอร์ไซค์ทะเบียนหกศูนย์เจ็ดแปด ฝันว่าเข้าเฝ้ารอสิบในฝันแบตคิวให้คิวที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ฝันว่ามีคนยื่น เอ ที เอ็ม ให้ให้ไปกดเงินละคนละครึ่งเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดบาท ฝันว่าหวยออกสามตัวล่างกับสองตัวล่างหกเจ็ดแล้วก็ห้าแปดศูนย์ ฝันว่ารถตัวเองไฟไหม้สามศูนย์เก้าแปด คลอดลูกรถแท็กซี่นะคะแปดหกเจ็ดห้า ฝันว่าหวยออกสองตัวล่างตัวสีแดงแปดห้า ฝันเห็นเลขตัวสีแดงแปดสี่ เลขผีสาวโค้งร้อยศพสี่แปดหนึ่ง ฝันว่ามีคนให้พระเหรียญมามีเลขสองแปดสองสอง ฝันว่าบัตรประชาชนหายเลขท้ายหนึ่งแปดแปด ฝันว่าไปซื้อรองเท้ามองเห็นราคาเจ็ดสิบเก้าบาท ฝันเห็นเลขสีแดงเก้าสอง ฝันว่ามีคนบอกว่าหวยออกแปดหนึ่ง ฝันว่ารถโดนทุบทะเบียนหลุดหยิบขึ้นมา เห็นทะเบียนสามสามหกสี่ งวดที่แล้วฝันได้เจ็ดสี่เก้างวดนี้ฝันได้ห้าสามสอง ฝันว่ามีคนเอางูมาฝากเลี้ยงบนบ้านบ้านเลขที่สองสามสี่หมู่ห้า ฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่กระดาษให้สามแปดเจ็ด ฝันว่าอุ้มเด็กแรกเกิดถามหวยว่าหวยออกอะไรเด็กบอก สองสามแปดหรือหกสามแปดนี่แหละเขาจำหลักร้อยไม่ได้นะ นอนกลางวันฝันว่าหวยออกเก้าห้าศูนย์ ฝันว่าแม่ตายข้างโลงเขียนว่าชาตะยี่สิบเจ็ดอายุหกสิบเจ็ดแต่อายุจริงๆของแม่คือเจ็ดสิบเจ็ด ฝันว่ารถยางรั่วหกสี่สามสาม ฝันว่ารถหายหาไม่เจอห้าหนึ่งศูนย์สี่ ฝันเห็นเลขบนพระสองห้าสี่สอง ฝันว่าหวยออกสี่หนึ่งแปดสองสี่สามข้างล่างศูนย์สี่ ฝันว่าแม่ตะโกนบอกเลขออกศูนย์ห้าศูนย์ ฝันว่าคลอดลูกเป็นเด็กผู้ชายน้ำหนักหนึ่งพันห้าสิบ ฝันว่านั่งรถเมล์สายสองห้า ฝันว่าไปงานบุญได้ลอตเตอรี่มา เลขท้ายหนึ่งสองสาม ฝันว่าซื้อหวยสามสอง สองร้อยคูณสองร้อย ฝันว่ามีคนแอบเอารถเราไปขับชนเสาบ้านบ้านเลขที่สี่หนึ่งหนึ่งทะเบียนรถสี่ศูนย์สองหก ฝันเห็นครูกับแม่ขับรถ ทะเบียนสองหนึ่งห้า ฝันว่ายกรถขึ้นบ้านใครไม่รู้แล้วทะเบียนรถเจ็ดเก้าห้า ฝันว่าซื้อลอตเตอรี่เก้าหกเจ็ดแต่คนขายหยิบให้เก้าห้าเจ็ด ฝันว่าเข้าไปในโบสถ์เห็นพระประธานมีเลขที่องค์พระ สี่สองสาม ฝันว่ามอเตอร์ไซค์ไฟไหม้ทั้งคัน หนึ่งสองเก้า ฝันว่าตำรวจมาค้นบ้านบ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่สี่ อันนี้คือเลขที่แอดชอบนะคะ ส่วนใครจะชอบฝันไหนชอบตัวไหนก็ เลือกดูเอานะคะ ตัวที่ ดอกจัน อันนี้ อันนี้ แบบที่ดอกจันคือ เป็นฝันที่นิมิตดีค่ะ ที่แอดตัดให้ งวดนี้มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ